ไอ้วัว เอ็งมาทรยศ ในเมื่อเอ็งไม่มีสัจจะในหมู่โจร เอ็งก็ควรจะรู้กฎนี้อยู่แล้ว
ฉันผิดในบางส่วนที่ฉันควรจะได้มาเท่านั้นเอง แต่ไอ้พวกนั้นสิมันเอาหมดเลย
เงินทั้งหมดที่ปล้นมาได้ กูต้องการช่วยเหลือคนจน ที่เขากำลังรอความช่วยเหลือจากกูอยู่ แต่พวกมึงมันสารเลว จะทำให้คนเหล่านั้น หมดความศรัทธาในตัวกู เมื่อมองตีนแล้วไม่รู้ใจ ทางอื่นก็ไม่ต้องพูดถึงอาตมาขอบิณฑบาตเถอะโยม อาตมาน่ะหยุดแล้ว ทำไมโยมถึงยังไม่หยุดล่ะ ผมยังเป็นปุถุชน ไม่ได้สละโลกีวิสัยอย่างท่าน ผมยังมีกิเลส อืมอำนาจในกิเลสไม่เคยทำให้ใครเจริญได้หรอกโยม ละเว้นได้ก็ควรจะละเว้นเสีย ตอนนี้โยมกำลังชะตาขาด ใบหน้าของโยมหมองคล้ำไม่มีราศีอยู่เลย อาตมาขอแนะนำให้โยมไปนั่งภาวนาบำเพ็ญจิต เพื่อเกิดกุศลเสีย ชีวิต
ชีวิตเปื้อนฝุ่น แต่ตีนกูน่ะเปื้อนไอแดด
โอ้โหเต็มเลย
ระอุครุกรุ่นไปหมดเลย
โอ้ร้อนจังเลยอาจารย์ร้อนจังเลยครับ
ถ้าสุกนะแดกได้เลยตีนกูเนี่ยโอ้โห
โอ้ย
โอ้โห ตีนกูแก
ร้อนอะไรขนาดนี้เนี่ย
อาจารย์
สุกแล้วสุกแล้ว
บวมเป่ง
อาจารย์ฮะเออผมขอใส่รองเท้าได้ไหมครับอาจารย์ อืม นี่เป็นการฝึกขั้นพื้นฐาน
อ่ะ
ว่าโยมน่ะจะอดทนได้หรือไม่
เฮ้ยแต่ผมไม่เกี่ยวทำไมต้องถอดรองเท้าเดินด้วยหลวงพ่อ
โยมทั้งสองมีอดีตที่ผูกพันกันมาอาตมาไม่สามารถแยกออกจากกันได้อุ้ยแต่โอ้โหผมทั้งร้อนทั้งเจ็บนะครับอาจารย์
โอ้
อืมใช้จิตสิโยม เมื่อจิตสงบทุกอย่างในร่างกายก็จะสงบไปด้วย
อุ้ยสงสัยเมียตายซะก่อน
โอ้ย
เรื่องมันก็จะสงบไปจริงๆอ่ะ
โอ้ยเอ๊ะ ไอ้ปากอย่างงี้เขาเรียกอะไรนะ
เออ
โยมนึกออกไหม
เออนั่นน่ะสิครับพอนึกออกคุ้นๆนะฮะ อ้าว ก็ปากหมานะสิ
แม่นแล้วโยม
อ้าว ย่ามหลวงพ่อเนี่ยเหมือนย่ามโดเรมอนเลยมีทั้งกาทั้งเต่า ไม่รู้งัดออกมาได้ยังไง แล้วแดดเปรี้ยงเปรี้ยงจะฉันร้อนร้อน ร่างกายทำด้วยเหล็กหรือยังไง
โอ้ย
ตับไตไส้พุง มีบวมเพ่งหมดแล้วฮะ นี่ หลวงพ่อครับ จากศิษย์รัก นิมนต์นิมนต์นิมนต์
เออ เฮ้ยดูนี่
อะอะไรพี่หิน
นี่ล่ะพระไตรปิฎกฉบับย่อละโว้ย
อ๋อมีด้วยเหรอ
อ่ะมีสินี่ไงนะโมพุทโธโอ้โหมีทุกอย่าง
อ้าว หลวงพ่อ